ดวงของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนมิถุนายนนี้ ในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้ คุณค่อนข้างจะมีงานที่ราบรื่นและประสบความสำเร็จมากพอสมควร คุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือหรือให้ความช่วยเหลือกับใครที่เกี่ยวกับเรื่องงาน ก็จะทำให้งานประสบความสำเร็จเป็นที่ชื่นอกชื่นใจและสมหวังสำหรับตัวคุณกับคนรอบข้างมากเลยทีเดียว บางคนทำโครงการอยู่ โครงการก็จะสำเร็จลุล่วง ทำให้คุณได้เฉลิมฉลองเกี่ยวกับงานที่คุณได้ลงมือทำมา ช่วงนี้ชาวราศีพิจิกการงานค่อนข้างที่จะถูกอกถูกใจ หรือเป็นที่ประทับใจกับตัวคุณมากพอสมควร แต่อาจจะมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเกี่ยวกับเรื่องการงาน แม้การงานคุณจะราบรื่น หรือมีช่องทางใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องงานไม่ว่าอาจจะเป็นงานที่คุณทำอยู่ รวมถึงงานที่อาจจะเกี่ยวข้องการเดินทางต่างประเทศหรือการขนส่ง ช่วงนี้คุณอาจจะยังคิดเกี่ยวกับเรื่องงาน แม้จะประสบความสำเร็จ คุณก็ยังมีความกังวลในเรื่องของรายได้และเงิน ที่ได้รับผลตอบแทนจากเรื่องของการงานมากพอสมควร แต่การเงินอาจจะไม่ได้เท่าอย่างที่คุณต้องการ ดังนั้นอยากให้คุณค่อยๆทบทวนในเรื่องของการงานของคุณ การงานสำเร็จแต่อาจจะต้องไม่โลภหรือไม่ประมาทมากเกินไป ความเสียหายในเรื่องของเงินก็จะค่อยๆลดน้อยถอยลงไป ความเครียดเกี่ยวกับเรื่องรายได้ที่มาจากงานของคุณ ก็จะค่อยๆลดน้อยถอยลง ช่วงนี้บางคนอาจจะคิดถึงผลตอบแทนในเรื่องของงานที่ค่อนข้างจะมาก ก็อยากให้คุณดำเนินการให้อย่างให้ถูกต้อง และให้ประสบความสำเร็จเสียก่อน ถึงเวลารายได้ก็จะมาเป็นผลพลอยได้อย่างที่คุณต้องการในช่วงเดือนมิถุนายนนี้อย่างแน่นอน สำหรับในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนมิถุนายนนี้ การเงินของคุณในช่วงนี้ อยากให้คุณสังเกตสักหน่อยว่า คุณอาจจะต้องเป็นผู้รับภาระให้กับคนในครอบครัวแม้กระทั่งตัวคุณเอง คุณอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาของบุตรบริวาร หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการดูแลรักษาสุขภาพของคนในครอบครัวก็อาจเป็นไปได้ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะต้องรับภาระให้กับคนในครอบครัวแม้กระทั่งตัวคุณเองมากพอสมควร การเงินของคุณในช่วงนี้อาจจะมาไวไปไว แต่ก็ยังถือว่ายังเป็นสิ่งที่ดีๆ ที่ทำให้คุณยังพอที่จะมีรายได้เข้ามาหมุนเวียน แม้จะมาไวไปไวแต่คุณก็ยังถือว่ายังมีรายรับที่จะพอสำหรับรายจ่าย ดังนั้นหากคุณต้องรับภาระหรือเป็นผู้ต้องรับผิดชอบ เกี่ยวกับการเงินให้กับตัวเองและครอบครัวในด้านต่างๆ ก็ขอให้คุณวางแผนในเรื่องของค่าใช้จ่ายเอาไว้ให้อย่างดี จัดสรรปันส่วนเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ในเดือนมิถุนายนนี้การเงินของคุณก็จะไม่มีปัญหา จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และจะหมุนเงินได้คล่องกับรายรับที่คุณได้มาและก็ออกไป อย่างน้อยที่สุดก็ไม่ทำให้คุณเครียดมากจนเกินไป ในเรื่องของความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนมิถุนายนนี้ สำหรับคนโสด คนโสดช่วงนี้คุณค่อนข้างจะตัวคนเดียวมากพอสมควร คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่มีคุณสมบัติครบถ้วน ช่วงนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองพอสมควร หรืออาจจะยังไม่ค่อยโฟกัสเกี่ยวกับคนเข้ามา เพราะว่าคุณอาจจะให้ความสำคัญกับตัวคุณเองมาก อาจจะหาความสุขให้กับตัวเองมากกว่าในช่วงนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิก ฉะนั้นในเดือนนี้คนที่เข้ามาอาจจะยังไม่เป็นที่ถูกอกถูกใจของคุณมากนัก หรือคุณอาจจะยังไม่ให้ความสำคัญกับคนที่เข้ามามาก แม้คนที่เข้ามาคุณก็อาจจะยังไม่เป็นที่พออกพอใจ ช่วงนี้คุณอาจจะโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากิน หรือการศึกษาหาความรู้มากกว่า ที่จะเพิ่มเติมในเรื่องของหน้าที่การงานและรายรับของคุณ หรือสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้มาก คุณเลยไม่ค่อยสนใจคนหรือคู่ครองที่เข้ามาในช่วงนี้มากสักเท่าไหร่นัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้อาจจะค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองพอสมควร แต่ทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของการตัดสินใจก็คงจะมุ่งเน้นไปในเรื่องของเกี่ยวเรื่องของการงาน ที่จะสร้างความมั่นคงให้กับคนให้กับคนในครอบครัวและกับตัวคุณเอง ช่วงนี้ความรักของคุณก็ยังถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี จะขยันทำมาหากินด้วยกันทั้งคู่ มีอะไรในการปรึกษาหารือกันก็ขอให้ใจเย็นๆ เพราะทั้งคู่ก็มีความปรารถนาที่ดีให้กับระหว่างคุณกับคู่ของคุณแม้กระทั่งคนในครอบครัว พยายามให้เกิดความมั่นคงและความอุดมสมบูรณ์ ดังนั้นในการที่คิดจะทำมาหากินหรือโฟกัสไปที่การทำงานเพื่อสร้างรายได้ความมั่นคงให้กับครอบครัว อาจจะทำให้เกิดความใจร้อน มีปากมีเสียงกันได้ ก็ขอให้คุณใจเย็นๆ ช่วงนี้ต่างคนต่างอาจจะเหินห่างกันบ้าง แต่ก็เพื่ออนาคตของคุณและคนในครอบครัว ก็ขอให้คุณ ยึดมั่นได้ว่าอย่างไรเสียคู่ของคุณก็ยังมีความรักซึ่งกันและกัน และยังปรารถนาที่จะทำให้คุณและครอบครัวประสบความสำเร็จและมั่นคงในช่วงต่อๆไป